ที่อาคารวงวานิชค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลกพลโทกิติศักดิ์แม้นเหมือนที่ปรึกษากองทัพภาคที่ 3 รองผู้อำนวยการศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 เป็นประธานในกิจกรรมเปิดโครงการสื่อมวลชนสัมพันธ์ระดับภาคครั้งที่ 1 โดยนำสื่อมวลชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน 3 จังหวัด คือเชียงใหม่ พะเยาและน่านเข้าร่วมกว่า 105 คน โดยมีพันเอกธำรงศักดิ์บุญทักษ์ฝ่ายปฏิบัติการศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 ให้การกล่าวต้อนรับสื่อมวลชนและกล่าวรายงาน การจัดกิจกรรมสื่อมวลชนสัมพันธ์ในครั้งนี้ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปและคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของสื่อมวลชนทุกแขนงรวมถึงกลุ่มอาชีพผู้ให้บริการสาธารณะที่มีความเสี่ยงในการตกเป็นแนวร่วมของการแพร่ระบาดกระจายข่าวลือจึงมอบหมายให้กับศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 จัดกิจกรรมเข้าพบปะสร้างสัมพันธ์ในรูปแบบการพัฒนาสัมพันธ์รณรงค์สร้างความรักความสามัคคีร่วมกันระหว่างสื่อมวลชนและหน่วยงานภาครัฐเพื่อร่วมกันสร้างเครือข่ายความร่วมมือของสื่อสารมวลชนให้มีความแนบแน่นในการปฏิบัติงานร่วมกันเพื่อประโยชน์ของคนในชาติทั้งนี้คณะสื่อมวลชนทั้ง 3 จังหวัดได้เข้าเยี่ยมเพื่อศึกษาดูงานโครงการเดินตามรอยเท้าพ่อภายใต้โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงสันทนาการของจังหวัดพิษณุโลกภายในหน่วยทหารค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสที่บริเวณศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างโครงการเลี้ยงแพะพระราชทานพันธุ์แบล็คเบงกอลศูนย์เพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานโครงการเดินตามรอยเท้าพ่อเกษตรอินทรีย์การเลี้ยงกระบือและการเลี้ยงไส้เดือนเพื่อประโยชน์ทางการเกษตรภายในพื้นที่โครงการที่กว้างใหญ่สามารถปลูกพืชต่างๆได้มากมายหลายชนิดรวมทั้งการเลี้ยงสัตว์ต่างๆโดยแม่ทัพภาคที่ 3 มีดำริว่าควรจะปลูกพืชผักที่สามารถกินได้แทนการปลูกไม้ดอกไม้ประดับเพื่อความมั่นคงทางอาหารนอกจากนี้ยังมีความปลอดภัยจากการทำเกษตรอินทรีย์ไม่มีสารพิษต่อร่างกายเหมือนการใช้ชีวิตของคนไทยในสมัยก่อน นมดิวัฒน์ไก่เลิกรายงาน ดร.บัณฑิตคุดทางคะผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนกุลดิษฐ์วิทยานุสรณ์นายกสมาคมโรงเรียนเอกชนสังกัดสำนักงานเขตการศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 และมิตรวันวิมลคุดทางคะผู้อำนวยการนำคณะลูกเสือสามัญและยุวกาชาดทำพิธีทบทวนคำปฏิญาณและเดินสวนสนามเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติและในโอกาสเดียวกันนี้ได้ทำสมาธิและแปลอักษรเป็นเลข 13 อยู่ในรูปหัวใจ เพื่อส่งกำลังใจไปให้กับทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่แม่สายทั้ง 13 ชีวิต พร้อมชูป้ายเราชาวกุนดิตร่วมส่งกำลังใจไปให้ทั้ง 13 ชีวิตปลอดภัย คนแปลกหน้าที่คนไทยอยากเจอมากที่สุด ณ บริเวณสนามโรงเรียนกุนดิตวิทยานุสรณ์อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ สำหรับกิจกรรมพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของคณะลูกเสือโรงเรียนกุนดิตวิทยานุสรณ์เพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหาธีรราชเจ้าหรือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และแสดงถึงความจงรักภักดี สมัครสมานสามัคคีของเหล่าลูกเสือเนตรนารี พร้อมทั้งส่งกำลังใจถึง 13 ชีวิตที่ติดค้างอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายให้ปลอดภัยกันทุกคน ศักดิ์ชัยวัชระริมปกรณ์รายงาน ที่โรงแรมโบนิโตชิโนจังหวัดนครสวรรค์นางพรมใจประสาทเขตกรหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครสวรรค์และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาผู้ประกอบการใหม่หรือสตาร์ทอัพปี 2561 เพื่อทำความเข้าใจบทบาทหน้าที่และการดำเนินงานของพี่เลี้ยงซึ่งมีเจ้าหน้าที่สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพิจิตร อุทัยธานี กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ และจังหวัดชัยนาท รวมถึงผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม ซึ่งดำเนินการโดยโครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์ มหาวิทยาลัยมหิดล การดำเนินการโครงการมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาและส่งเสริมความเป็นผู้ประกอบการให้ยั่งยืน พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงและยกระดับ SME 4.0 สร้างเครือข่ายให้เข้มแข็ง และการรวมกิจการในภาคการเกษตร ซึ่งโครงการมีเป้าหมายดำเนินการพัฒนากลุ่ม SME ทั่วไป และกลุ่ม SME ภาคเกษตร ซึ่งกลุ่ม SME ทั่วไปจะดำเนินงานพัฒนาผู้ประกอบการในการเรียนรู้การเป็นผู้ประกอบการให้มีความสมัยใหม่ เพื่อสร้างมูลค่าจากนวัตกรรม และการยกระดับธุรกิจ High Value และพัฒนากลุ่ม SME ภาคการเกษตร ให้เรียนรู้แนวทางรูปแบบธุรกิจ Social Enterprise และจัดการธุรกิจภาคการเกษตรเป็น Smart Farmer และการยกระดับธุรกิจ รวมถึงการจัดหาแผนธุรกิจให้กับผู้ประกอบการที่มีศักยภาพในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน พร้อมทั้งพัฒนาศักยภาพเชิงลึก และนำผู้ประกอบการสู่การทดสอบตลาด เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะเข้าโครงการพัฒนาช่องทางการตลาดสำหรับผู้ประกอบการ SME ต่อไป นางพรมใจประสาทเขตกรได้กล่าวว่าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครสวรรค์ได้ส่งเสริมให้กลุ่มเกษตรกรได้เรียนรู้พัฒนาก้าวไกลไปสู่ผู้ประกอบการที่เข้มแข็งและยั่งยืนนำนวัตกรรมมาใช้พัฒนาผลิตภัณฑ์สร้างมูลค่าเพิ่มให้ทันสมัยตามความต้องการของตลาดพร้อมที่จะก้าวไปสู่เกษตรอุตสาหกรรมต่อไปในอนาคต อัมพลจับสอนทิพย์รายงาน ที่บริเวณลานหน้าห้องทันตกรรมโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์จังหวัดนครสวรรค์นายแพทย์ธานีลิ้มทองผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางได้นำสับปะรดจำนวน 15 ตันไปมอบให้กับโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับผู้เข้ารับบริการและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลรวมทั้งประชาชนที่มาเยี่ยมญาติซึ่งการนำสับปะรดมาในครั้งนี้ทางโรงพยาบาลลำปางเล็งเห็นถึงปัญหาของเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรด จึงช่วยซื้อสับปะรดจากเกษตรกรเพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดลำปางซึ่งอยู่ในสภาวะขาดทุนซึ่งกำลังประสบปัญหาราคาสับปะรดตกต่ำ และเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อีกทางหนึ่งโดยในการแจกสับปะรดของโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ในครั้งนี้มีผู้สนใจต่อคิวรับสับปะรดเป็นจำนวนมาก อำพลจับสอนทิพย์รายงาน พลตำรวจตรีดำรงเพชรพงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีทำบุญเปิดอาคารที่ทำการของกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์โดยมีพันตำรวจเอกวีรพัฒน์ห้วยหงทองผู้กำกับการสืบสวนกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์กล่าวรายงานและได้รับเกียรติจากนายประทีปศิลปเทศรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พลตำรวจโทสมพงษ์คงเพชรศักดิ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4ข้าราชการตำรวจบำนาญและข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์พร้อมหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมในพิธี สำหรับอาคารที่ทำการกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์สร้างขึ้นตามนโยบายของพลตำรวจตรีดำรงเพชรพงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งมีความประสงค์จะให้ดำเนินการก่อสร้างอาคารที่ทำการกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์หลังใหม่ขึ้นเพื่อเป็นการทดแทนอาคารที่ทำการหลังเก่าซึ่งชำรุดทรุดโทรมและเพื่อรองรับภารกิจและกำลังพลที่เพิ่มมากขึ้นอีกทั้งยังเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนผู้มาติดต่อราชการให้ได้รับความสะดวกสบายจึงได้ขอความอนุเคราะห์จากสำนักงานเทศบาลนครนครสวรรค์เขียนแบบและประเมินราคาในการก่อสร้างเพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 3,840,000 บาท อำพลจับสอนทิพย์รายงาน ตำรวจภูธรสภ.ลานสักพร้อมกู้ภัยจุดลานสักเข้าตรวจสอบชายเสียชีวิตบ้านเลขที่184หมู่11บ้านวังหน้าศาลตำบลประตูยืนอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีโดยที่เกิดเหตุพบชาวบ้านยืนมุงดูอยู่บริเวณบ่อน้ำหลังบ้านซึ่งเป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้2ชั้นพบศพนายดำรงพรหมสอนอายุ45ปีมีอาชีพรับจ้างทั่วไปสวมเสื้อลายสก๊อตแขนสั้นสวมกางเกงสีกากีนอนคว่ำหน้าอยู่หลังบ้านสภาพตัวแข็งทื่อ นางเสงี่ยมละม่อมซึ่งเป็นแม่ของผู้ตายเล่าว่า เมื่อเวลา 5 นาฬิกาได้บอกกับผู้ตายว่าตนเองจะไปงานบวชที่จังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมวานให้ดูแลบ้านเลี้ยงสุนัขและแมวด้วยจากนั้นตนเองได้เดินทางออกจากบ้านไป ซึ่งก่อนเกิดเหตุมีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ได้เล่าว่าประมาณช่วงเที่ยงเห็นผู้ตายเดินไปเดินมาหลังจากนั้นผู้ตายก็ล้มลงที่หน้าบ้านก่อนจากนั้นช่วยเหลือตนเองลุกขึ้นมาได้และได้เดินเข้าบ้านไปจนกระทั่งเวลา 4 โมงเย็นนางเสงี่ยมผู้เป็นแม่ได้กลับเข้ามาในบ้านพร้อมตะโกนเรียกผู้ตายแต่ไม่ได้ยินเสียงตอบรับจึงเดินเข้าไปดูในห้องนอนปรากฏว่าไม่มีจากนั้นจึงเดินไปดูที่หลังบ้านพบว่าผู้ตายนอนคว่ำหน้าอยู่ในบ่อน้ำหลังบ้านเห็นถ้วยชามกับช้อนลอยน้ำอยู่จึงได้ตะโกนเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยกันนำผู้ตายขึ้นมาจากบ่อน้ำหลังจากนั้นโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ จากการตรวจสถานที่เกิดเหตุของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่พบร่องรอยของการต่อสู้ ทางด้านแพทย์เวรโรงพยาบาลลานสักคาดว่าอาจจะเกิดจากสาเหตุโรคประจำตัวซึ่งเป็นโรคตับและมีอาการหน้ามืดวูบจนทำให้เกิดเหตุดังกล่าว วินัยชำนาญปืนสำเนาทองศรีรายงาน นายรณภพเหลืองไพโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมตำรายาหลวงปู่สุขและการนวดแผนไทยจังหวัดชัยนาทณ วัดปากคลองมะขามเฒ่าอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท โดยผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทกล่าวว่าสำหรับจังหวัดชัยนาทมีความพยายามที่จะส่งเสริมและอนุรักษ์ภูมิปัญญาตำรายาสมุนไพรและแพทย์แผนไทยหลวงปู่สุขซึ่งเป็นจุดเด่นและเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดชัยนาทซึ่งรวมถึงการส่งเสริมภูมิปัญญาการนวดแผนไทยซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่ประชาชนในจังหวัดสามารถนำภูมิปัญญาไปสร้างอาชีพสร้างรายได้และสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตและครอบครัวอีกทางหนึ่งรวมถึงเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดชัยนาทและวัดปากคลองมะขามเฒ่าได้หันไปใช้ภูมิปัญญาตำรายาสมุนไพรหลวงปู่สุขการแพทย์แผนไทยและการนวดไทยในการดูแลสุขภาพของตนเอง นายแพทย์สวัสดิ์อภิวัจดีวงศ์สาธารณสุขนิเทศรักษาราชการแทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยนาทระบุเพิ่มเติมว่าการจัดงานมหกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเกิดกระแสการตื่นตัวส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพฟื้นฟูการแพทย์แผนไทยการนวดไทยเพื่อการนวดรักษาโรคนวดส่งเสริมสุขภาพและปรับสมดุลของการทำงานของร่างกายให้กับประชาชนที่เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดชัยนาทอันเป็นการกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากขึ้นรวมถึงการอนุรักษ์สืบสานตำรายาสมุนไพรหลวงปู่สุขโดยการจัดทำเรื่องราวประวัติและตำรายาหลวงปู่สุขการจัดงานมหกรรมกำหนดจัดงานขึ้นระหว่างวันศุกร์ที่ 29 มิถุนายนจนถึงวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาณ วัดปากคลองมะขามเฒ่าภายในงานมีการออกร้านการจัดนิทรรศการการแพทย์แผนไทยการแสดงภูมิปัญญาตำรายาสมุนไพรหลวงปู่สุขการออกร้านยาสมุนไพรและผลิตภัณฑ์สมุนไพรของโรงพยาบาลสรรบุรีลานหมอพื้นบ้านโดยมีหมอพ่นหมอเป่าและหมอยาสมุนไพรหมอดูจับตอกการนวดตอกเส้นการนวดรักษาโรคเบาหวานเวทีวิชาการโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์พื้นบ้านและแจกตำรายาสมุนไพรตรวจรักษาด้วยการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกการวิเคราะห์ท่าเจ้าเรือนบริการนวดแผนไทยและการนวดจุดสะท้อนเท้าเพื่อปรับสมดุลร่างกายอีกด้วย ทีมข่าวรอบรั้วภูธรรายงาน ดร.ปฐมเกียรติชัยคำผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลรัฐราชรังสรรค์อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยครูและนักเรียนบรรดาลูกเสือเนตรนารีผู้บังคับบัญชากว่า700คนร่วมกันประกอบพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือเนตรนารีณบริเวณสนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลรัฐราชรังสรรค์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยและเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี ดร.ปฐมเกียรติชัยคำกล่าวว่าทุกวันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปีนับเป็นวันสำคัญยิ่งอีกวันหนึ่งของบรรดาลูกเสือเนตรนารีผู้บังคับบัญชาลูกเสือและพสกนิกรชาวไทยทั้งปวงเพราะเป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติโรงเรียนอนุบาลวัดราชรังสรรค์อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาได้จัดงานเพื่อสร้างจิตสำนึกในความเป็นไทยและส่งเสริมสร้างวินัยผ่านกิจกรรมลูกเสือ สำหรับการสถาปนาลูกเสือแห่งชาติในประเทศไทยเริ่มเป็นประเทศที่ 3 ของโลกโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้สถาปนากองลูกเสือป่าขึ้นเพื่อฝึกอบรมข้าราชการในราชสำนักพ่อค้าและพลเรือนให้เรียนรู้วิชาการทางด้านการทหารไว้เป็นกองกำลังสำรองป้องกันประเทศชาติในยามเกิดศึกสงครามและช่วยบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและยังมีไว้ช่วยปราบปรามโจรผู้ร้ายยามจำเป็นพระองค์ทรงมองเห็นว่ากองกิจการลูกเสือนั้นจะช่วยให้คนไทยจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์มีมนุษยธรรมมีความเสียสละสามัคคีเข้มแข็งกล้าหาญเด็ดเดี่ยวมีความกตัญญูซื่อสัตย์และมีระเบียบวินัย อำนาจอภัยภักดีรายงาน ที่สโมสรนายทหารช่างจังหวัดราชบุรีนายชยาวุฒิจันทรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยนายชีพน้อมเสียนหัวหน้าขนส่งจังหวัดราชบุรีร่วมกันแถลงข่าวการจัดประมูลทะเบียนรถครั้งที่ 7 โดยจะทำการประมูลป้ายเลขสวยกราฟิกสัญลักษณ์จังหวัดราชบุรีในหมวดกบจำนวน301เลขหมายโดยจะทำการประมูลวันเสาร์และอาทิตย์ที่ 4-5 สิงหาคม 2561 ณ ห้องประชุมโรงแรมณเวลาถนนบายพาสอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีสำหรับรายได้จากการประมูลจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและนำไปช่วยเหลือเป็นค่าอุปกรณ์มอบให้แก่ผู้พิการจากอุบัติเหตุทางถนนและนำไปใช้ในกิจกรรมรณรงค์ป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนทั่วประเทศโครงการอาชีวะอาสาโครงการสนามจราจรเยาวชนลดอุบัติเหตุเป็นต้น นายชีพน้อมเสียนหัวหน้าขนส่งจังหวัดราชบุรีเปิดเผยว่าผู้ประมูลได้เลขหมายใดจะได้รับกรรมสิทธิ์ในเลขหมายทะเบียนนั้นสามารถนำไปซื้อขายมอบให้ผู้อื่นและเป็นมรดกตกทอดแก่ทายาทได้นอกจากนี้แผ่นป้ายกราฟิกทั้ง301เลขหมายนั้นได้รับความเมตตาจากหลวงพ่ออุทัยหรือหลวงพ่อตาทิพย์พระเกจิชื่อดังแห่งวัดศรีบฤคทายวันอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีได้ทำพิธีปลุกเสกเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ได้รับการประมูลในครั้งนี้ สุพจน์วรสาวัฒน์รายงาน นายชวลิตเลิศเกียรติวงศ์ผอ.โรงเรียนลำทับประชานุเคราะห์นำคณะครูนักเรียนจำนวนกว่า 800 คนร่วมสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิตั้งจิตอธิษฐานส่งใจไปยังถ้ำหลวงขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยดลบันดาลให้กับนักฟุตบอลเยาวชนทีมหมูป่าอะคาเดมี่และโค้ชผู้ฝึกสอนรวม 13 ชีวิตซึ่งติดอยู่ภายในถ้ำวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายให้ออกมาจากถ้ำกลับสู่อ้อมกอดของพ่อแม่ได้อย่างปลอดภัยและขอให้ทีมช่วยเหลือทุกหน่วยประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีโดยทุกคนกำลังรอคอยด้วยความหวัง นอกจากนี้ทางผู้อำนวยการโรงเรียนลำทับประชานุเคราะห์ได้ทำพิธีมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่นักฟุตบอลของโรงเรียน2คน คือนายคเนศใจโซนอายุ 16 ปี และนายวุฒิศักดิ์แพทย์ศรีอายุ 17 ปี ซึ่งทั้งสองคนเป็นนักเรียนชั้นม.5 โรงเรียนลำทับประชานุเคราะห์ซึ่งเก็บกระเป๋าเงินพร้อมเงินสดจำนวนกว่า 8,000 บาทได้ที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาลำทับ จากนั้นนำส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจนสามารถนำส่งคืนเจ้าของได้โดยไม่ขอรับเงินค่าตอบแทนจำนวน 2,000 กว่าบาทจากเจ้าของโดยขอยกความดีทั้งหมดส่งไปให้กับทีมหมูป่าอะคาเดมี่ 13 ชีวิตที่ติดถ้ำหลวงให้ออกมาได้อย่างปลอดภัยซึ่งสร้างความประทับใจแก่คณะครูและผู้บริหารโรงเรียนรวมทั้งเพื่อนๆเป็นอย่างมาก มันโตธรรมใจหานรายงาน พลตรีทวีเกิดสมบูรณ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 43 ในฐานะหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตกระบี่พร้อมด้วยคณะเดินทางไปเยี่ยมเยียนทหารผ่านศึกที่เจ็บป่วยและพิการพร้อมมอบรถเข็นผ้าห่มและมอบเงินช่วยเหลือเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ทหารผ่านศึกและครอบครัวณบ้านพักในพื้นที่จังหวัดตรังและจังหวัดกระบี่จำนวน2รายได้แก่สิบตรีสิทธิโรจน์ชูแก้วร่วงทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่ 4 ณ บ้านเลขที่ 39 หมู่ 6 ตำบลอ่าวดง อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง ซึ่งพิการทุพพลภาพ พิการด้านการเคลื่อนไหว และพลทหารประวัติทองรอด ทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่ 4 ณ บริเวณบ้านเลขที่ 110/1 หมู่ที่ 14 ตำบลคลองพล อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ ซึ่งพิการด้านการเคลื่อนไหวเช่นกัน การเดินทางในครั้งนี้ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 43 และคณะ ได้มีโอกาสพบปะเยี่ยมเยียนทหารผ่านศึกและครอบครัวอย่างใกล้ชิด โดยได้สอบถามทุกสุขตลอดจนปัญหาข้อขัดข้องต่างๆ ทำให้ทหารผ่านศึกและครอบครัวมีขวัญและกำลังใจเป็นอย่างมาก มนธรรมใจหานรายงาน ที่ถนนถลางจังหวัดภูเก็ต นางสุดาวรรณปลอดทอง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานกล่าวต้อนรับมิสแกรนด์ 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย ในโอกาสมาเก็บตัวณจังหวัดภูเก็ต ก็จะเดินทางกลับไปประกวดรอบตัดสินมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2018 ที่กรุงเทพมหานคร โดยเก็บตัวในช่วงระหว่างวันที่ 30 มิถุนายน จนถึง 9 กรกฎาคมนี้ที่จังหวัดภูเก็ต โดยได้จัดให้มีกิจกรรมมิสแกรนด์ทั้ง 77 จังหวัดเดินพรมแดงบนถนนถลาง ถนนสายวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต โดยสาวงามทั้งหมดใส่ชุดบาบา ซึ่งเป็นชุดพื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ต หลากสีสันงดงาม เดินพรมแดงพร้อมแนะนำตัวให้กับนักท่องเที่ยว และแขกผู้มีเกียรติได้ชมความงดงาม โดยนางสุดาวรรณปลอดทอง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตกล่าวต้อนรับ นายณวัฒน์อิสระไกรศรีผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ นายธีรศักดิ์ผลงาม ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ตกล่าวขอบคุณที่ชาวภูเก็ตและชุมชนย่านเมืองเก่าที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น พร้อมกันนี้ นายดอนลิ้มนันทพิสิทธิ์ประธานชุมชนท่องเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ตให้ความรู้เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมพื้นเมืองภูเก็ตและสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีส และนายสมยศปาทานรองประธานชุมชนท่องเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ตได้แนะนำเกี่ยวกับชุดเครื่องแต่งกายพื้นเมืองภูเก็ต สำหรับกิจกรรมที่น่าสนใจในครั้งต่อไปได้แก่วันที่ 4 กรกฎาคมจะมีขบวนพาเหรดมิสแกรนด์ 77 จังหวัดทั่วประเทศบริเวณหาดป่าตองและวันที่ 6 กรกฎาคมจะมีการประกวดขวัญใจภูเก็ตหน้าศูนย์ประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตซึ่งสามารถติดตามรายละเอียดกิจกรรมต่างๆได้ทางหน้า Facebook Fanpage Miss Grand Thailand ชัยมงคลสุวรรณวงศ์รายงาน เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กรงปีนังจังหวัดยะลาได้รับแจ้งเหตุจากชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านว่าเกิดเหตุระเบิดในสวนยางพาราท้ายหมู่บ้านบือแนนาแลหมู่ที่ 2 ตำบลสะเอะอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาโดยมีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บ1รายจึงเข้าตรวจสอบพร้อมชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดกำลังเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองและชรบ.ที่เกิดเหตุเป็นสวนยางพาราท้ายหมู่บ้านพบมีร่องรอยของหลุมระเบิดขนาดเล็กบริเวณโคนต้นยางและมีรอยเลือดจำนวนหนึ่งใกล้กันนั้นมีเศษชิ้นส่วนระเบิดกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณส่วนผู้บาดเจ็บได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าด้านขวาขาดทางด้านชุดกู้ชีพกู้ภัยอบต.สะเอะนำตัวส่งโรงพยาบาลกรงปีนังแล้วคือนายสุทินแห้วขุนทศอายุ 60 ปีชาวบ้านหมู่ที่ 2 ตำบลสะเอะอำเภอกงปีนังจังหวัดยะลาจากการสอบสวนนางจินดาภรรยาทราบว่านายสุทินสามีของตนเดินทางไปกรีดยางในสวนของตนเองและได้ไปเหยียบกับระเบิดชนิดแสวงเครื่องที่คนร้ายลักลอบวางเอาไว้มีน้ำหนักไม่เกิน 5 กิโลกรัมจุดชนวนแบบเหยียบ สำหรับนายสุทินได้รับบาดเจ็บเป็นไทยพุทธที่อพยพมาจากจังหวัดนครราชสีมามาปักหลักทำสวนในพื้นที่อำเภอกงปีนังมาแล้วกว่า 50 ปีและเป็นครอบครัวไทยพุทธครอบครัวเดียวที่อยู่ในพื้นที่ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเป็นการก่อเหตุของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่สำหรับการก่อเหตุลอบวางระเบิดแบบเหยียบในพื้นที่สวนยางพาราจังหวัดยะลาได้เริ่มก่อเหตุครั้งแรกเหตุเกิดในพื้นที่บ้านแคหมู่ที่ 1 ตำบลจาชีอำเภอยะหามีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บขาขาดจำนวน1รายลูกที่ 2 เจ้าหน้าที่สามารถเก็บกู้วัตถุระเบิดได้ทันเหตุเกิดในพื้นที่บ้านแอและตำบลกาบังอำเภอยะหาลูกที่ 3วางระเบิดในพื้นที่สวนยางพาราท้ายหมู่บ้านตะวันออกตำบลลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดยะลามีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บ1รายซึ่งเหตุเกิดในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาและในครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 4 ในรอบ 2 เดือนที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดยะลา อับดุลหาดีเจยอรายงาน นักเรียนโรงเรียนเกษมทรัพย์อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสจำนวนกว่า 200 คนซึ่งหลังเคารพธงชาติเสร็จแล้วนักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธได้ร่วมทำกิจกรรมสวดมนต์และนักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามได้ร่วมกันสวดดูอาเพื่อขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระอัลเลาะห์โปรดประทานความปลอดภัยแก่เด็กและโค้ชทีมฟุตบอลทีมหมูป่าอะคาเดมี่จำนวน 13 คนที่เกิดพลัดหลงถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายให้มีความปลอดภัยรวมทั้งขอพรให้กำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ให้การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความปลอดภัยและสัมฤทธิ์ผลก่อนที่นักเรียนจะร่วมกันต่อตัวแปรอักษรหมายเลข 13 โดยมีหัวใจล้อมรอบจำนวน 100 คนที่บริเวณลานสนามฟุตบอลภายในโรงเรียนเพื่อเป็นสัญลักษณ์ถึงความห่วงใยของชาวไทยทั่วประเทศทุกคนร่วมกันส่งความห่วงใยเพื่อเป็นกำลังใจ ซึ่งเด็กนักเรียนกลุ่มนี้จะร่วมทำกิจกรรมทุกวันในช่วงเช้าหลังยืนตรงเคารพธงชาติแล้วจนกว่าเจ้าหน้าที่จะช่วยเหลือเด็กๆและโค้ชทีมฟุตบอล13คนออกมาได้ อัศวรรณ สมัยแอร์รายงาน
Audio Jungle. Audio Jungle.